นี่คือปฏิบัติการในการไล่ล่ายาเสพติดล็อตใหญ่เปิดวงจรปิดให้ดูเลยเป็นสองผัวเมียนะฮะรับจ้างขนยาบ้าเห็นบอกมาพร้อมกับเพื่อนใช่ไหมและตำรวจจะสกัดจับปรากฏมันไหวตัวทันขับหนีและฟังเสียงด้วยนะฮะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
มันมันรถแตกแล้วแตกแล้วแอร์แอร์แตกแตกแตกปล่อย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 เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย
หนีดิ
หนีไปหนีไป
ชนแล้วชนป้ายแดงแล้ว ต่อไปอยู่แล้วไม่อยู่อีก
ไปแดงก็ไปนี่
ไม่ต้องไปจอดแล้ว จอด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 
เฮ้ยมันปัดแล้วปัดแล้วปัดแล้ว
วางซ้ายลงซ้าย
ครับและนี่คือตอนที่กล้องเห็นบอกว่าจับภาพได้ตอนที่รถเนี่ยชนขอบทางถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ในพื้นที่ตรงไหนนะครับเมย์
ในพื้นที่ปริมณฑลกรุงเทพเนี่ยนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยตามมาตั้งแต่โคราชเนี่ยนะคะ
โอ้โหนี่
จนกระทั่งมาตามจับได้ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาค่ะ
และล่าสุดหลังจากสกัดจับกุมได้คุณผู้ชมครับปรากฏว่าสองคนคือธีรพัฒน์กับนงนุชรับว่าเอายาเสพติดมาจากจังหวัดหนองคายใช่ไหมและภาพที่เห็นคือรถเสียหลักฮะไปชนกับเสาไฟสุดท้ายนงนุชเขาเรียกอะไรจุกหน้าอก
อืม
นี่เนี่ยฟังเสียงตำรวจหน่อยก็ได้นะฮะเปิดขึ้นมาตัวหนึ่งเลยฮะ
เอามาจากไหนลูก หนองคายครับผู้หญิงผู้หญิง ในรถมีอะไร ยาครับพี่ ยาอะไรอ่ะ บ้าครับ
เอามาจากไหนเอามาจากไหน ไม่ได้หนูเอามาจากไหน
เอามาจากไหนลูก หนองคายครับผู้หญิงผู้หญิงมีอาการมึนงงคันหนึ่ง
ชมฮะยาบ้าที่ยึดได้ในรถมันกี่กี่เม็ดอะ
สิบสองล้านเม็ดค่ะ
โอ้โห
เอามาจากไหนเอามาจาก
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าในธีรพัฒน์มากับนงนุชนะฮะสองผัวเมียธีรพัฒน์เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะยอมรับนะฮะว่าก่อนหน้านี้เคยค้ายาบ้ามาแล้ว
ผู้หญิงไม่ไหวเหรอหรือว่าไงพี่เด้ง
สมัยก่อนเนี่ยเห็นบอกค้ายาบ้าแปดร้อยกว่าเม็ดติดคุกมาที่อยุธยาใช่ไหมเจ็ดปีสิบสองเดือนสารภาพลดโทษสามปีสี่เดือนสิบห้าวันเพิ่งพ้นโทษมาสองปีคราวนี้ค้าล็อตใหญ่เลยล้านกว่าเม็ดฮะ
อืม
แล้วส่วนนางเมียเองคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าตอนที่โดนพวงมาลัยกระแทกเห็นบอกว่าจุกใช่ไหม
อืม ใช่
สุดท้ายตำรวจต้องพาไปฉีดบาดทะยักก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะนี่ไม่แน่ใจอันนี้คือไม่เห็นตอนชนใช่ไหมจากในภาพ
ค่ะไม่
นี่นี่เห็นไหมฮะผู้หญิงฮะร้องโอดโอยในรถเนี่ยกระแทกเรียกอะไรคอนโซลรถ
ผู้หญิงไม่ไหวเหรอหรือว่า
ใช่
นี่
ไงพี่เด้ง โอเคโอเค เดี๋ยวเรียกรถพยาบาลเดี๋ยวเรียกรถพยาบาล
ครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกสองผัวเมียได้เงินมา ห้าหมื่น บาทแต่ก็ไม่รอดพ้นในสายตาของตำรวจที่สามารถจับได้ในที่สุดและเหตุการณ์นี้ก็คือเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า
ใช่ เห็นบอกว่าจริงๆเนี่ยขบวนรถที่มานี่มีทั้งหมดสี่คัน
มีเพื่อนด้วย
ใช่จะมีคนที่ขับนำทางสองคัน ส่วนธีรพัฒน์เนี่ยเป็นคนขับรถคันที่มีการลำเลียงยาเสพติด พอมีการประชุมสายตลอดเส้นทางแล้วรู้สึกว่าตำรวจนะขับตามมาตั้งแต่โคราชแล้ว
เออ
ก็เลยมีการซิ่งหนีแบบนี้
แล้วก็ไปพลาดที่อยุธยา
ใช่ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมครับล้านกว่าเม็ดคราวนี้เองไม่ได้ออกแล้วล่ะฮะประหารอย่างเดียว